สภาพที่เห็นนี่ก็คือคนลงจากสถานีรถไฟฟ้าเป้าหมายน่าจะที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเที่ยวงานเกษตร ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ซึ่งวันนี้มีงานเกษตรแฟร์ก็มาเดินดูคนดูของกินดูของขายครับ ว่าประมาณไหนนะทางนี้ร้านนั่งกินครับ นะฮะเดี๋ยว ให้ผมทายจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ มะขามหวานครับ อันนี้มันเป็นของกินของสดอยู่ ในส่วนรอบในนี่จะเป็นของกินครับ มีอ้อมไปถึงโน้น บางจุดคนก็ไม่เดินเท่าไหร่บางจุดเดินจนเบียดกันเดี๋ยวผมจะเดินรอบนอก
เทนตั้งแต่ตอนมายันตอนนี้ก็
อันนี้ก็คือ กระทงละ10 บาทครับ กระทงละ10 บาทครับเขาให้เลือกหยิบเอา ก็เป็นขนมไทยประมาณโอ้ขายดีทองหยิบ8 บาทครับ และแต่ราคาไม่เหมือนกันลูกชุบ10 บาท นี่จะเป็นของกินอีกโซนหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะเดินบุกคนเข้าไปว่า จะฝ่าไปได้ขนาดไหนตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา ครับ เนี่ยของกินจานนี้ใช้กระดอกไม้ไผ่เป็นแก้วครับ
นูนหายไปแล้ว
อันนี้มะม่วงเบา
ในตลาดเขาปิ่นอ่ะ
อันนี้เป็นโซนของกิน เกือบทั้งหมดครับคนเยอะมาก กว่าจะหลุดออกมาได้แน่นเปรียบ อันนี้เป็นโซนของกินครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลานกิจกรรม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูของกินต่อครับเมื่อสักครู่ถนนเส้นนั้นเดินแทบไม่ได้คนเยอะมากอันนี้มะม่วงเบา มะพร้าวอันนี้อยู่ที่โซนของกินคนจะเยอะหน่อย
กินไหมกินอะไรกินอะไรก่อนไหม
เขาแต่ง อันนี้แต่งโชว์ไว้สวยมาก โอ้โหมะม่วงเบาเยอะมากเลยครับหลายเจ้าเลย ก็ทำไว้ คนที่เดินมากกว่า 70% ก็ คนรุ่นหนุ่มสาวก็น่าจะเป็นเด็กในมหาวิทยาลัย ประมาณนั้น นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูของกินไปเรื่อยๆก่อนครับ ของกินเพียบ อันนี้หม้อแกงครับขนมใบจาก หม้อจากครับ โอ้โห กระทะ ไก่ทอดหมูทอด อันนี้ลูกชิ้นครับถุงละ80 บาท
เนี่ยจำร้านนี้ได้
เส้นนี้เต็มเปรียบ ประมาณเดี๋ยวผมจะดีดกล้องขึ้นสูงละ ให้ข้ามหัวคนไปเลย นี่คนมาเดินงานเกษตร นั้นผมก็เดินสวนทางชาวบ้านเขา ติดคนหลุดออกมาได้อีกหนึ่งแล้วครับ กลุ่มของกินคนจะเยอะ กลุ่มของกินคนจะเยอะครับ นี่ ผมคงจะไม่เดินทุกซอยครับ เพราะว่าคนเยอะมาก ผมจะเดินไปบางซอยเท่านั้น เราเข้าอีกเส้นเลยครับถนน โอ้มันของกินเยอะมาก สตรอเบอรี่100 ซื้อ1 พุทรานมสดครับ
กินเลยกระเทยกลัว ฟังหน่อยนะคุณด้วย ถ้าเราตีก็ไปนะ เขาบอกเท ปอแม่งแดก
อันนี้โซนของเล่นเด็กนะครับ ดูโซน